ครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ยวิสกี้ โอวิกกี้วิกกี้
ค่ะ
โอเค
วิสกี้ก็ได้ค่ะ
วิสกี้โอเคที่เป็นน้ำเปล่าใช่ไหม
อ่าค่ะ
โอเค กำลังกินน้ำพอดีเลย เป็นคนเหนือเหรอครับ
เป็นคนเหนือเจ้า
เป็นคนเหนือเจ้า เป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะมีลูกกระเดือก
โอเค เลี้ยงเหมือนกันเหรอเนี่ย
เลี้ยงแมว
เลี้ยงหมอนข้างเอ้ยแมวมองหน้า นอน อ้าวเมินเลย ไม่หยิบมาให้ดูหน่อยเหรอ ไม่อุ้มน้องมาให้ดูหน่อยเหรอ
ครับแมวแมว
ไหม น้องเป็นแบบ feel เหมือนแมว introvert อะ ไม่ชอบให้ใครจับถ้าจะมาอ้อนก็คืออ้อนเอง
กระโดนเป็นกระต่ายเลย
กระโดดเป็นกระต่ายจะเป็นแมววะ
น้องก็มีแค่นี้ไงมันเป็นพันธุ์ขาสั้น
น้องชื่ออะไรนะชื่อชานมเหรอ
ชานมค่ะ
อ๋อ
คือรับน้องอยู่ข้างร้านชานมพอดีค่ะก็เลยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร
อ๋อก็เลยตั้งชื่อชานมเลย
อืมใช่
ถ้ามันไม่ตั้งชาเขียวอะ
หิวชานมเลย
ไม่ถ้าชานมใช่ไหมอย่างน้อยเราก็กินบ้างไม่กินบ้างแต่ชาเขียวเรากินทุกวันไง
เอา
เดี๋ยวเราหน้ามืดไป
มา
แมวทำ
อ๋อ
ดูแมวห้องพี่ไหมครับ
ไงวะพี่
ชาเขียวนี่อร่อยใช่ไหมเราชอบกิน
ก็อร่อยมั้งคะ
คนเราอะไรมาอร่อยก็ต้องกินอะเนาะ อืม
เหมือนน้ำตา
มันน้ำตา
อร่อยเหมือนกันกินทุกวัน
มาดูช้างห้องพี่ไหมครับ
ไม่น่าใช่นะอันนั้นน่ะ นี่ไลฟ์ในคอมเหรอ
ไม่ค่ะไลฟ์ในมือถือค่ะ
อ๋อแต่ว่าดูในคอม
ใช่เพราะว่านั่งทำสไลด์ให้เพื่อนอยู่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีพวกตัดต่อวิดีโออยู่
เฮ้ยตัดต่อเป็นด้วยเหรอเก่งอ่ะ
หนูมีทีมงานตัดต่อสองคน
อ๋อ
หนูอ่ะ
อ๋อหนูแค่แบบหางานมาไว้
หางานมาให้เขาตัดสองคนนี่แหละ
อ๋อให้เขาตัด
133K
นอน <laughs> ชนหมอนข้าง
ที่นู่นฝนตกไหมคะ
ตกครับ ตกหนักเลย
ที่นี่ตอนแรกอ่ะมันไม่ตกใช่ไหมหนูก็เลยเอาผ้าลงไปซักพอหนูกำลังจะเทน้ำยาซักผ้าฝนตก
โอเคสบายใจ เอ้ย
วะ
กดผิด
อ๋อ ตั้งแต่เช้าหนูยังจับมันไม่ได้เลย
ทำไมจับแมวไม่ได้
แล้วที่สำคัญอะคือหนูตื่นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
ที่อยู่แบบ หนูตื่นมาตอนประมาณตี 4หนูเพิ่งหลับไปตอนประมาณตี 1
อืม
ถึงตี 4 แล้วก็อยู่ๆมันกระโดดเข้ามาแบบใส่หน้าหนูแบบชึบแล้วหนูก็แบบ
ครับ ตื่นเลย
อะไรเนี่ยใช่แล้วก็นอนไม่หลับอีกเลยมันมีอะไรที่แบบสามารถล่อแมวได้บ้าง เปียก
อ๋อโอเค รอได้ใช่ไหม
มั้งสิ
โอเคงั้นต้องให้อาหารแมวโชว์ มันหิวหรือเปล่า
ได้จริงด้วย
มาให้จับเลย
ล่อมาเฉยๆไม่ให้กินหรอก
น่ารักอะดูดิดูหน้าน้องดิ เหมือนนี่เลยอะเสือดาว
แมวน่ารักคนก็สวย
แมว แมวน่ารักคนก็สวย อันนี้มุ่งมุ่งมุ่ง
อย่างนี้ไงพี่เวลาแบบเวลาไปเที่ยวใช่ไหมก็แบบมาดูแมวห้องหนูไหมอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ ใช่แมวแมวแมว <laughs> มาดูแมว เฮ้ยขี้เล่นด้วยนะเนี่ย
แล้วต้อง
<laughs>